กลับมาที่ทีมชาติไทยอิชิอิครับ
ครับ
เรียกนักเตะมาชุดนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อืม
เห็นรายชื่อแล้วโค้ชจุนเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
อืม
generation ใหม่ที่ผู้เล่นที่เข้ามาสอดแทรกในผู้เล่นที่สูงวัยหรือว่าหมดในเรื่องของการใช้งานไปบางคน
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าดูว่าความเปรียบเทียบหรือระบบการเล่นของอิชิจะรองรับกับนักเตะรุ่นใหม่ชุดนี้ได้ยังไง
อืม คืออิชิอิบอกว่าการที่เรียกนักเตะหน้าใหม่
ครับ
รวมถึงดาวรุ่งเข้ามาค่อนข้างเยอะในชุดนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการดูครับว่านักเตะที่เขาเรียกมาชุดใหม่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
จะเข้าใจแท็กติกกับเขามากน้อยแค่ไหน
The emptiness machine.
Going around like a revolver. It's been decided how we lose. 'Cause there's a fire under the altar. I keep on lying to, I keep on lying to. Already pulling me in, already under my skin. And I know exactly how this ends. I let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be. Don't know why I'm hoping for what I won't receive. Falling for the promise of the emptiness machine.
I only wanted to be part of something. I only wanted to be part of, part of.
I only wanted to be part of something. I only wanted to be part of, part of. I only wanted to be part of something. I only wanted to be part. Let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be. Don't know why I'm hoping, so fucking naive. Falling for the promise of the emptiness machine.
สุพนันจ่ายทะลุมาเสกสรรนิดเดียวครับเสกสรรแล้วย้อนกลับมายังสกัดแล้วไอ้ซัดตรงนี้อ้าวมาแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับเพียรนฉับรัศมีนะครับโอ้ไทยได้ประตูต้องการแล้วครับ
ก็ขอบคุณทางเสกสรรเลยครับ
สุดชีวิตครับ
โอ้โห หนึ่งต่อศูนย์ครับนาทีที่สามสิบเจ็ดครับ
เปิดลูกนี้หลังลายมาของสุพนัทถึงไหมสุพนัทตอกส้นมาให้กับพาตริกมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับประตูที่ต้องการครับพาทริกกุสตัฟสันครับนาทีที่สี่สิบแปดครับโอ้โห
เอาครับแชทกระหึ่มครับท้ายครึ่งแรกครับไทยไล่มาเป็น หนึ่งสอง ครับโอ้โหโดนแน่ รอเลยครึ่งหลังขาสั่นแน่นอน เอาครับกลับมาได้แล้วครับ
ทางเวียดนามเอาละครับเจาะตรงนี้ซัดก่อนนะสุภโชค ไปเลยสองหนึ่งครับเอาละครับโอ้โหรักไก่ซัดตรงนี้ครับ
ไทยขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับ
ธีรศักดิ์เผยพิมายพาไปครับจังหวะนี้วอชิตชิงเอาแล้วหลุดเกือบหลุดเอาหลุดด้วยครับผมแล้วยิงเรียบร้อย ทีมชาติไทยครับได้ประตูที่สองจากอัครพงษ์ภูมิวิเศ
สุดยอดครับลูกที่ต้องการมาแล้วครับวันนี้เหมาสองครับอัครพงษ์ยิงก็เรียกได้ว่าขนลุกกันทั้งราชมังนะครับช็อตนี้ของอัครพงษ์มาจนได้ครับสองประตูต่อหนึ่ง
ษ โอ้โห โอ้โห
ธิตาธร ตัวลุกเรามีเพียบเลยเวลามีบานเบิกบรรจงเปิดโค้งคนเดียวแล้วโอเค มาแล้วครับเฉลิมศักดิ์อักขีครับหนึ่งต่อสอง
โอ้โหเนี่ยแล้วประตูที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมให้กับทีมชาติไทยของเรานะครับ
สุพนัน หน้ากรอบโทษเอาบอลแรกตรงนี้ของวรชิตไม่ดีครับวรชิตต้องแก้ วรชิตตัดมาเสาไกลมองตรงนี้อ้าว เออมาแล้วครับ สวยตาครับโอ้โหเท่าไหร่ก็ต้องเอาแล้วครับโอ้โห
Let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be. Don't know why I'm open, so fucking naive. Falling for the promise of the emptiness machine. The emptiness machine. The emptiness machine. The emptiness machine. I only wanted to be the emptiness machine. The emptiness machine.